สวัสดีครับ มาพบกับ Volvo นะครับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เครื่องยนต์ดีเซลนะ สองจุดสี่ ปี สองพันเจ็ด ครับ คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ก็แต่จัดได้ไม่เต็มฮะ ต้องดาวน์ประมาณ สองแสนหกหมื่นสามพัน บาทครับ งวดผ่อนก็จะตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ สามปีเท่านั้นนะครับ เรทผ่อนจะได้ระยะสั้นนะครับ เพราะว่าเป็นรถยุโรปปีเก่า ตัวรถเป็นสีน้ำตาลนะครับ บอดี้บางเดิมครับ รถไม่มีชนนะฮะ ประวัติเข้า service ศูนย์ตลอดครับ ไฟหน้าเป็นระบบโปรเจคเตอร์นะฮะ โลโก้วอลโว่ใหญ่ๆเลยครับ ภายในสวยๆกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ วิทยุเดิมโรงงานนะครับ หรูหราเลยครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้นะ สีน้ำตาล เบาะคู่หน้าเป็นระบบปรับไฟฟ้า memory นะครับ